นี่คือสามท่าพื้นฐานการดันนะครับ ที่คุณจะต้องฝึกให้ได้นะครับสามท่าเบสิกพื้นฐานการดันเอาเรามาดูครับท่าแรกท่าอะไรครับเป็นท่าบังคับเลยนะของการดันครับ ท่าแรกก็คือท่า push up ครับก็ท่าวิดพื้นเนี่ยครับ นี่ดูดิครับตอนแรกๆมาก็หลังแอนนะครับนี่ฟอร์มดีกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหม นี่ครับหลังตรงดิ่งเลยเห็นไหม ข้อศอกไม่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 กว้างก็คือเก้าสิบองศาเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ข้อศอกก็คือหุบมาสี่สิบห้าองศาเห็นไหมก็ขึ้นลงเป็นหนึ่งจังหวะ เห็นไหมครับ ก็บางคนก็คืออก ขึ้นก่อนแล้วหลังตามครับ ก็คือแบบนั้นก็คือมันผิด ก็คือถ้ากรณีที่คุณเริ่มหมดแรงอ่ะ คือใช่ครับ คุณทำผิดไม่เป็นไรครับแต่ถ้าสมมุติว่ากรณีว่าคุณมาเริ่มผิดตั้งแต่ท่าแรกอ่ะคุณต้องต้องมาฝึกท่าวิดพื้นคุกเข่าครับท่าที่สองครับก็คือท่าวิดพื้นคุกเข่าครับ นี่ครับ ในเมื่อท่าวิดพื้นก็ปกติคุณยังไม่แน่นพอครับ คุณขึ้นหลังแอนขึ้นไปสองจังหวะครับคุณก็ต้องมาฝึกท่าวิดพื้นคุกเข่าให้แน่นก่อนครับดูครับนี่คือเบสิกพื้นฐานนะครับ พื้นฐานพี่เขาแน่นนะครับนี่คุณดูครับนี่จังหวะเดียว หลังกับอกขึ้นจังหวะเดียวครับข้อศอกหุบสิบห้าองศาเห็นไหม นี่ครับพื้นฐานแน่นมากครับ พี่เขานะพื้นฐานดึงข้อพื้นฐานก็คือ ฝึกอกดิฟพวกเนี้ยใช้ได้เลยครับแต่พี่เขามีปัญหาหลังส่วนล่างกับเกี่ยวกับขาครับเดี๋ยวก็ต้องใช้เวลาครับมันต้องกลับมาได้ครับ ผมบอกเลยจะกลับมาช้าเร็วยังไงมันก็ต้องกลับมาได้ครับเขาให้ฝึกโยคะอยู่ครับตอนนี้ ถ้าขากลับมาถ้าหลังส่วนล่างกลับมาได้จะเป็นอะไรที่แบบ perfect มากครับออกกำลังกายคุณจะออกได้เต็มที่เลยครับคุณไม่ต้องมาพะวงกับหลังส่วนล่างครับ ทุกวันนี้ก็ฝึกโยคะสลับกับเวทครับ และก็ท่าบังคับท่าสุดท้ายครับของการฝึกอกที่คุณจะต้องฝึกให้ได้ครับ คือท่า dip ครับ นี่ครับคือสามท่านะครับ ก็ ให้ก้มหน้าลงครับข้อศอกก็เหมือนกันครับ ก็คือหกสี่สิบห้าองศาครับเนี่ยครับ ก็ จับบาร์ครับบีบสะบักครับ เชิดมันแปลกไหมล่ะครับบีบสะบักเชิดอกแต่ก้มหน้าครับต้องเชิดอกครับแต่ก้มก้มหน้าครับ ถ้าถ้าคุณจะ คุณต้องลองครับมันจะฟังแล้วก็มันขัดเอ้ยเชิดอกแล้วมันก้มหน้าเชิดอกแล้วทำไมไม่มองตรงอ่ะ ถ้าดิฟมันจะถ้าจะให้มันมีวิธีก็คือเหตุผลมันอยู่ครับว่าต่อให้เชิดอกอ่ะแต่ก็ต้องก้มหน้าลงครับก็ผมไอ้นี่คลิปนี้มันมืดแล้วครับไอ้คลิปนั้นก็คือผมเอาคลิปเก่ามาลงครับเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นไอ้ก็คือสองคลิปแรกกับคลิปนี้คือคลิปเดียวกันฝึกวันเดียวกันครับก็เลยตัดมาให้มันแจ้งครับ นี่ก็พื้นฐานแน่นกว่าเดิมนะครับนี่คือสามท่าพื้นฐานบังคับนะครับ ที่คุณจะต้องฝึกให้ได้ครับหนึ่งวิดพื้น สองวิดพื้นคุกเข่า สามท่าดิฟครับ นี่ครับถ้าใครก็คือปลดล็อกสามท่านี้ได้นะเข้ารุ่นที่สี่กลุ่มปิดอ่ะคุณจะแบบพัฒนาไวอ่ะผมบอกเลย ก็ลองไปฝึกกันดูครับสามท่าสามท่าบังคับที่คุณจะต้องฝึกให้ได้ครับ